ไปดูอุตสาหกรรมที่เราไม่เคยพูดถึงกันสักเท่าไหร่เลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของถุงยางอนามัยนั่นเองนะครับแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยคนนิยมมีลูกน้อยลงแล้วจะส่งผลกระทบอย่างไรต่ออุตสาหกรรมนี้นะครับ ทางด้านของนะครับบริษัทไทยนิปปอนรับเบอร์อินดัสทรีจำกัดมหาชนหรือว่า TNR นะครับได้มีการแถลงข่าวนะครับพูดคุยถึงข้อมูลแบบนี้บอกเทรนด์ของคนรุ่นใหม่นี้นะครับไม่นิยมมีลูกก็เลยทำให้ถุงยางอนามัยโตกว่า 8% โดยไทยนิปปอนเองนะครับเตรียมที่จะลงทุนเพิ่มกำลังการผลิตพร้อมจับมือกับ PLBY ก็ย่อจาก Playboy นะครับก็คือ Playboy Group ในการนำเอาถุงยางอนามัยพรีเมียมเอาถุงยางก็มี sector ด้วยนะแบบพรีเมียมบุกตลาดโลกด้วยทีนี้บริษัทไทยนิปปอนรับเบอร์อินดัสทรีจำกัดมหาชนก็คือ TNR เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการผลิตถุงยางอนามัยจากน้ำยางธรรมชาติอยู่ในตลาดมากกว่า 31 ปีแล้วนะครับอยู่ในตลาดหุ้นไทยปัจจุบันนี้เนี่ยเจ้าของแบรนด์ถุงยางอนามัยสัญชาตินะครับไทยก็คือไทยก็คือ One Touch แล้วก็ผู้เป็นเจ้าของเครื่องหมายการค้าแบรนด์ Playboy แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยทางด้านของ CEO ของบริษัทไทยนิปปอนรับเบอร์อินดัสทรีจำกัดมหาชนนะครับก็คือคุณอมรดารารัตนโรจน์ บอกว่าปัจจุบันนี้ตลาดถุงยางอนามัยในไทยเนี่ยมีมูลค่า 1,500 ล้านบาทครับเติบโต 5% ต่อปีโตเร็วกว่าเศรษฐกิจไทยนะฮะ แต่ว่าเมื่อเทรนด์วัยรุ่นนะครับคนรุ่นใหม่ไม่อยากที่จะมีลูกหรือมีลูกน้อยลงบวกกับวัยรุ่นที่ศึกษานะครับเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์มากขึ้นนะครับต่างจาก 10 ปีที่แล้วครับเริ่มศึกษาตอนอายุ 18 ตอนนี้ลดลงมาอยู่ที่อายุ 13 ปีทำให้ตลาดก็มีแนวโน้มเติบโตขึ้นถึง 8% ด้วยกันทีนี้ภาพรวมตลาดถุงยางอนามัยโลกนะครับมีมูลค่ามากกว่า 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐคาดการณ์ว่าในช่วงปี 2024 ก็คือปีนี้ถึงอีก 6 ปีหน้าคือ 2030 จะเติบโตได้ถึง 8.57% มองว่าตลาดยังมีศักยภาพอีกมากครับเพราะว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่เขาไม่ได้มองถุงยางอนามัยเป็นแค่อุปกรณ์การคุมกำเนิดและป้องกันโรคแต่มองเป็นการหาประสบการณ์ใหม่ๆเดี๋ยวต้องไปถามว่ายังไงนะฮะแถมยังสะท้อนให้ถึงไลฟ์สไตล์ผู้ใช้งานอีกด้วยทีนี้ประเทศที่มีอัตราการใช้ถุงยางอนามัยมากที่สุดในโลก 5 อันดับมีอะไรบ้างไทยติดอันดับกับเขาไหมคงไม่ติดแล้วครับเพราะว่า 5 ประเทศที่จะว่าถึงเนี่ยล้วนแล้วแต่มีพลเมืองหลักเกิน100 ล้านทั้งนั้นเลยนะครับ 1 คือจีนครับ 2 สหรัฐอเมริกา 3 อินเดีย 4 อินโดนีเซีย แล้วก็ 5 ญี่ปุ่น ทั้งหมดอย่างที่บอกครับเป็นประเทศที่มีจำนวนประชากรเยอะมากสะท้อนให้เห็นนะครับว่าตลาดต่างประเทศมีโอกาสเติบโตได้อีกก็เลยจับมือกับ PLBY Group น่าจะหมายถึง Playboy นี่แหละครับพัฒนาสินค้าภายใต้แบรนด์ Playboy Condoms ถุงยางอนามัยพรีเมียมและเจลหล่อลื่นที่มีส่วนผสมของน้ำมันกัญชา CBD ไม่ได้บอกนะครับว่าแล้วมันเป็นยังไงเพื่อที่จะนะครับไปบุกตลาดผ่านตัวแทนจำหน่ายทั้งในสหรัฐจีนอินเดียเวียดนามและแอฟริกาโดยประเทศเหล่านี้ล้วนแต่เป็นประเทศที่มีกำลังซื้อทั้งหมดแหละครับทีนี้ทางด้านของ CEO นะครับก็คือของ TNR ย้ำแบบนี้มั่นใจว่าการจับมือกันของทั้ง2บริษัทจะช่วยผลักดันให้ทั้ง2บริษัทเนี่ยเติบโตร่วมกันยิ่งในช่วงสถานการณ์นะครับราคาน้ำยางธรรมชาติปรับตัวลดลงไปอยู่ที่ 40 บาทต่อกิโลพอราคายางซึ่งเป็นต้นทุนเนี่ยปรับตัวลดลงสิ่งที่ตามมาคือต้นทุนที่ลดลงและทำให้กำไรนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามครับ พอผู้สื่อข่าวเนี่ยนะครับถามต่อไปว่าแล้วตลาดถุงยางอนามัยได้รับผลกระทบจากสินค้าจีนทะลักเข้าไทยหรือเปล่านะครับคุณอมรซึ่งเป็น CEO นะครับตอบแต่เพียงสั้นๆบอกว่าไม่ได้รับผลกระทบเพราะถุงยางอนามัยนั้นจัดเป็นเครื่องมือแพทย์ถ้าจะนำเข้ามาต้องผ่านสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็คืออย.เสียก่อนทีนี้ทางด้านของคุณอมรซึ่งเป็น CEO ของ TNR เขาฝากถึงนายกรัฐมนตรีคนใหม่คนที่31ซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งประมาณ 4-5 วันนี้ก็คือคุณแพทองธารบอกว่าอยากให้ช่วยส่งเสริมธุรกิจการส่งออกนะครับและแจกสิทธิประโยชน์ภาษี BOI เพราะจะทำให้เอกชนนั้นสามารถตัดสินใจเดินหน้าลงทุนต่อไปได้ครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ